แม่นบ่ ได้บ่ไป
แม่นอยู่บ่คะ
แม่นบ่ แม่ สวยอยู่ในโทรทัศน์เนาะ
แล้ว
ตัวจริงสวยก็ในโทรทัศน์อีก
ป้าดแม่ จำได้ปุ๊บแม่ย่องทันทีเลย
มาเบิ่ง ทุกมือนะ เบิ่งทุกมือ
โอ้
มาเล่นดนตรีแล้วมาเที่ยว
มาเที่ยวค่ะพ่อ
มาไม่เสียบมาใหม่ๆเลยจ้ะ
มามาเปิดมาเที่ยวเป็นดนตรี
ขายจังไดล่ะเนี่ย
โลสี่สิบจ้ะ
โลสี่สิบเอาบ่นั่ง
เอา ถามหนุ่มเอา
ฮะ เอาจากโล
ที่มันซ้ำกันเลยได้กับอยู่กรุงเทพ
ฮะ
เออ
ซ้ำกันเลยกับอยู่กรุงเทพโลสี่สิบ
ไม่
แม่นตัวนี้มันสด
แต่นี่มันสดเด้
นี่
อันนี้เสียบมาใหม่ๆเด้
แม่น
ซับออกจาก
บ่ได้ใส่
เอาจากโล
กอยไหม
น้ำยาเด้
จากโล
เอาเลยโล
เอาสองโลก็กินอิ่มได้หลายวันแล้ว
เออต้องสองโลละแม่ เลือกนี่นี่ให้แม่เลือกให้โลด
เอาใหญ่ๆบ่ เดี๋ยวแต่คนสวย
นั่นแล้ว
สวยคือกัน
เดินจะไม่ค่อยได้
อืม
เดิน
ผัดกูดผัดน้ำมันหอย
เอาหน่อยใส่หน่อย
เออ
เอาเอาจากสองบ่
เราหน่อยใส่ หอดละโล
เอามาให้แล้วก็
ฮะ
ก็
สองไหม
ค่ะ
ผัดผัดน้ำมันหอยเนี่ยค่ะผัดไฟแดงไหมคะ
จ้านั่นแหละแซ่บมันบ่
อันคือพวกไฟแดง
เออ
แซ่บ
นี่ใช่โลที่สองผัดคู่ผักบุ้งไฟแดงเนี่ย มะนาวไหมจ๊ะมะนาว
มันตาม
นี่ไง มาแค่เนี่ย เอาม่วงพันแอปเปิ้ลมึงก็เห็นนี่แหละแบบเฮ้ย
โอ้แกงง่วงสุดยอดเลย
เออเอาไปซิมเบิ่งเอา
กินน้ำปลาหวาน
บุ้งหัวมันเป็นกินเหรอเป็นรสชาติจังได คือบักม่วงใหญ่บ้านเฮาบ่แม่
บ่
มันส่ง
บ่บ่
อันนี้มันผม เนื้อมันเนียนละเอียด
เนี่ยมันเนียน
เขาหยาบเอาแซ่บ
อ๋อ เนื้อเนียนละเอียดเนาะ ขายหน่วยจังได
โลละเท่าไหร่ สี่สิบบาท โลสี่สิบ
โลละสี่สิบนะคะสงสัยงวดนี้จะออกสี่ศูนย์
นั่นไง
นี่จัง อันนี้จังไดเนี่ย
กลับมาสิบ
พี่ หรือว่ากำละสี่สิบบาท
เอาละสิบบาทโอ้ยพวกขายแพงมาแล้วเนาะ
ที่ให้ก็ว่าเป็นหยัง
บ่หลา
พวกขายแพงมาเนาะ
จ้า อ่าเอาสองหน่วยค่ะ เยอะ อืม
แฟนพันธุ์แท้ที่เอาอย่างเนี้ย
นะ
เอา
สองโล
ไปอีกหน่วยนึงเอาแค่สองโล
เอาใส่ไปด้วยหนึ่งแถม
แถม
แถมจะแถมแถม
แถม แถมค่ะแถมจังไหนก็แถม
ไหนก็แถม เออ อ่าบอกว่าจักกัน มัดหนึ่ง
มันละสามโล
อันนี้อันอ๋ออันนี้ช่างไปแล้วบ่แม่
จ้า ทางไปแล้ว
มัดละสามโลโลละจากบาท
สามโลร้อย
สามโลร้อยอันนี้ร้อยหนึ่งเลยมาค่ะอ๋อ
เทศบาลสวนเรา งามงามงามดีมากเลยเลย
สดๆเลย
งาม
สดจากสวน
ครับ
สดๆจากสวน
ดีมาก
สวนอยู่ตรงไหนคะ
นี่ไงสวน
สวนอยู่ในซอย
โอ
ป้ายขาวๆ
้
ซอยนี่
เข้าไปในซอย
เฮ้ยใกล้ใกล้ความจริงใกล้ความจริง
หนูอยากเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยววันหลังเราจะไปเก็บเอง
วันหลังวันหลังโอ้วันหลังถ้าถ้าถ้านานมา
วันหลังไปถ่ายมิวสิกห้วยปรือก็แวะมาซื้อของมั่ง
เออเออแม่แม่รู้ด้วยนะว่ามาถ่ายมิวสิกอยู่ห้วยปืออ่ะ
ถ้านานมาจะหมดก่อนนะ
ดูเป็นประจำ
เออ
เบิ่งในโทรทัศน์โอ้ถ่ายมองไหนเนาะเดินไปไกลโอ้บอกเขาเป็นเลย
เออ
สองร้อย มันใช้ได้อันนี้
ร้อย
ไม่
แล้วมีอยู่
นาวคนเปรี้ยวทอบักนาว
โอ้บักนาวถึก
เท่าไหร่แล้วแม่เท่าไหร่เท่าไหร่
นาว สามร้อยยี่สิบอ่ะ
เอามีอยู่สามร้อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่ยี่สิบบาทนะนับลงมายังดีบ่พ่อ
เอาละ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะฟ้าไปแล้วค่ะขายดีๆนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆ
ดีลูกโชคดี
อันนี้คือซุ้มนวดเท้า
รอดหรือยังเรา
เออ
ดูดีไหม
ดี
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ฮะ
มันว่าเท่านี่
อุ้ยบำบัดแม่นมานี่
ใช่บำบัด
อ๋อบำบัด
บำบัดตีน
ฮะ
บำบัดตีน
<laughs> เอาเอาเอา
อุ้ยกระโปรงคือเท่ใช่ป่ะไปเหยียบกระโปรงดีกว่า
ไปดิ
อันนั้นก็ดีอันนี้
มันก็ตีนหมดนั่นแหละ
เป็นไดเสีย
อุ้ยอันนี้มันถือว่า
เดี๋ยวครับ อันนี้ดีก็โม่แหละ
อะ
ดีก็โม่เนี่ย
นี่อันนี้กว่าดีกว่าเอ้นี่นี่นี่ดีกว่า
เฮ้ยกระโปรงดีกว่า
ว่า
ไม่แต่แต่ละก้อนมันไม่เหมือนกันมันน่าจะ
ที่นั้นบ่มีหอด
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประโยชน์คนละอย่างไหม
ว่า
เออว่ะ
นี่อันนี้ดีกว่าดีกว่าหยัง
อันนี้ก็สวยดี
มันมันถือจืดๆเลยดิ
<laughs>
เฮ้ยไม่มีอะไรเล่นกันเลยเรา
อหย่างวะ
เฮ้ยว่ะ
เอาดีนะพูดถึงเดินมามีเมื่อยแล้วมานวดอ่ะเนาะ
ใกล้เส้น
อุ้ยมันจี๊ดจี๊ดจี๊ดมันถึงของขาไปได้ไง
เออ
นี่ก็จัน
ดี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 
อืมโอเคโอเคผ่าน
เออเป็นไอเดียดีมากเลย
เฮ้ยตัวนี้
ในก้อนหิน
นี่ก็ดีมันหนวดได้หมดเลย
อันนี้มันกี่เมตร
เปิ้นว่าอย่างดี
สามเมตรอุ้ยจักรยานมีถนนเลยรอบนะฮะมันไม่รอบ
สุดยอด
นั่นไง มีให้เช่า
โอ้ยมันไกล
อุ้ยชอบซุ้มข้องนะแม่
ฮะ
ฮะ
ซุ้มข้องนะแม่
ทอง
เออข้องกับใจ
โอ้
เกี่ยวแล้วได้นี่
เขาฮะ
เขาเกี่ยวไปเลยได้นี่
เหรอ เอาเขาเกี่ยวเขาหักเอาเป็นห่วงแบบไป
เขาคือหอมแท้
ใช่
ติดโอป้าข้างหลังด้วย
ไม่
หุ่นเทียงหน้าน้อย
มือไม่มาอยู่แค่นั้นต้นแม่อยู่เลย
แล้วเราก็ไปตกใจกับพี่เขา <laughs> อ๋อ อันนี้คือท้ายสุดเลยนู่นน่ะ
มันเป็นมุมกระท่อม
เอามาถ่ายรูปเหรอ
อันนี้คือคอกนะคะ
<laughs> คล่องจะคล่อง
ระวังคล้องนะ
<chuckles> สวยมากๆค่ะ แต่อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ชมตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ อ่ะ เวียนหัวนิดนึงนะคะ <laughs> เอาบ๊ายบายกันหน่อยเร็ว
เห็นแค่นี้ก็เออ
<laughs> เห็นแค่นี้ก็เอา อันนี้มุมสูงที่สุดของสะพานนะคะ
รอบเลย
เออ นี่เดี๋ยวก็จะหมุนกันนิดนึง จืด ชืด ชืด ฟู ป่ะ ตอนเย็นๆน่าจะ อากาศดี แต่ช่วงเรามาในช่วงแบบ บ่ายแก่ๆ มันก็เลยอ้าวจากน้อยหนึ่ง ดูเหงื่อเต็มหน้าเลย <laughs>
ดาต้า
สวยเนาะข้างหลัง ยังมาไม่หมดค่ะ ความเคลื่อนไหวนะคะ
สวัสดีค่ะ เลิฟ
มาแล้ว
นั่งอยู่ก็
ลำลูกกาลำลูกกาเพิ่งมา
มา
นั่งได้เอาเอายกยกกันคนละทีสองทีเร็วๆโอ๊ยตัวเองหนักกว่าเขาจะกลัวอะไรเจ้าของอะตัวหนักกว่าเขาอีกลองนั่งลงดีๆสิอ่ะพี่ยังไม่ปิวน่ะ เอายกทีเร็วๆปล่อยขาขึ้นเร็วๆปล่อยดีๆปล่อยดีๆก็มีแต่ตัวเองอยู่ข้างล่างนั่นน่ะน่ะเห็นไหม <laughs> โอ้ยเนาะเห็นไหมบอกแล้วว่าตัวเองจะอยู่แต่ข้างล่างนั่นน่ะ
จะกินอยู่กับกาแฟนี่
โอ๊ยฮะ
ไม่ไม่จะกินอะไรเราเรามานี่
มาถ่ายรูป
เหรอ
นี่มีของกินข้างใน
กินน้ำกิน
โอ้ยพริกเต็มต้นเลยว่ะ อย่างงามเลย
เต็มเลย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ด่า ทันว่าพอดี
มีหมักบวงพ่อ
ยังไงเพิ่งปิดกูดู
ปลาตัวใหญ่เหรอ
มีหมักบวงหมักบวงหมักบวง
ปลาสวาย ช่วงที่ยังไม่เคยเห็นเลย
อ้ายอดบักบวบไหม มันมีเย็นไหม
เย็นกว่าอยู่หมองห้องเคยผ่านมาเสือๆอยู่
โอ้ยข้างหลังนี่เขาก็แพนมาอย่างเงี้ยเลย
ไม่มันดีนะมันมีหนาวมันก็เย็น
อันนี้เขาขูดใหม่ด้วยค่ะ
มันมีน้ำอยู่กลาง
อืม
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ข้ามข้ามนี่ไปค่ะข้ามนี่ไปแล้วก็เลยลอดใต้อาคารน่ะไป เป็นห้องน้ำ
โอ้ ระวังเสือกขาดเด้อ
ทำหน้าใหม่ที่ลูก บาย ตั้งแต่เป็นคนตลก
ระวังงาหักเด้อ เหนือไอ้เหนือ
อะไร ก็ไม่ได้ถ่ายตัวเองสักหน่อย <laughs> เอียงมา มานั่งเอียง
ไปไป
โอ๊ย
<laughs>
เอาให้หนังนี่
โอ้โห อุ้ยหักดูดูดู
ไม่ครบ ถามไปนั่งผิดมันต้องนั่งทางเดียวกัน
หักตรงเดียวอ่ะ
มานั่งทางเดียวกัน
เอายังไงทางเดียวกัน
นี่เหรอ
ไม่ มันไม่สวยไง มานั่งทางเดียวกัน เออ
เรียงแถวไปโรงเรียน
เอาได้ยัง
วิดีโออ่ะได้แล้ว
เอานี่คือวิดีโอ
เอา
อันนี้วิดีโอ
เอาเหรอ
อันนี้วิดีโอจ้ะ วิดีโอ เราอยู่ไหนกันคะ
ไม่รู้
ลืมไหมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ มองเชอคาเฟ่ อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ เส้นปทุมธานี
เซปทุมธานีอำเภอธัญบุรี
เออมองเชอ
อากาศเย็นมาก เขียวขจี
เออเขียวขจี อันนี้เราเก็บวิดีโอไว้อะ
อันนี้ถิ่นเรานี่นา
ภาพนิ่งกัน